Three, two, one.
แต่เอเพิ่งติดเมื่อวาน งงเลย
ไงอยู่กับเพื่อน นะคะ อยู่สองคนที่เหลือหายไปหมดแล้ว
ที่เหลืออยู่คนอื่นหมดเลย
อืม อยากกลับบ้านเหรอคะ อยากกลับบ้านแล้ว <laughs> อยากกลับบ้านเหมือนกันค่ะเพิ่งมาถึงเอง ขึ้นรถเลยใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถ สภาพแย่มาก คุณปอนนะ เป็นไงบ้างคะคุณท่าดิ เงยหน้าเพื่อเอาก่อนนี่
อยากร้องไห้เลยตอนเนี้ย
เหนื่อยอะอยากกลับบ้านแล้ว เพิ่งมาแล้ว
เออหัวแรก
เพิ่งมาถึงจะกลับบ้านแล้ว
ไม่ไหวนะแบบนี้
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะเธอปักไหนวะ
แต่นอน นอนหงายทำให้ปอมทับที่เส้นประสาทได้ใช้ไปก่อนใครก็มีก็ไม่อะไรสมมติว่าเรียนมัดเรียบร้อยแล้ว สมมติว่าเรียนมัดเรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าเรียนมี
สามจีเวอร์
ไม่ค่อยเหนื่อยหรอกนะแต่หน้ามาสะบัด
หน้าแต่ละคนคือไม่ไหวละ
อ้าว
สะบัดตั้งแต่เช้าเลยกูอะ
แฮปไปไหนแล้วอะ
นี่
ไม่
เฮ้ย
แน่นอนค่ะวอ
เห็นปะกลิ่นก็ใช่เลย มา มาดูว่าอันนี้มันคืออะไร มันคือรู รูเยอะ
ไม่กะเพรามันจะไม่มีขนอย่างนี้เว้ย
ลองกิน ลองกิน
ไม่กิน
มึงกิน มึงกินค่ะ
ดม มันไม่ใช่กะเพราขนาดนั้นมันไม่ใช่กะเพราด้วยนะมัน
แล้ว แอร์กะเพรา
อันนี้มันคือใบอะไร
อ่ะตั้ง
มันดูดูเพื่อนกินกะเพรา
กะเพรา
ไม่ใช่กะเพราเปิดโหวต
กะเพราค่ะ
กะเพรา
เปิดโพ
มันไม่ใช่กะเพรากะเพราไม่
ไม่ใช่กะเพรา
นี่คือคนหักทำกับข้าว กะเพรา
ไปถามไปถามอาจารย์มั้ยมันเหมือนกัน
ไปถามอาจารย์
ไม่ใช่กะเพรา
ไม่ดึงไปต้นนะ
ไปถามอาจารย์ถ้ากะเพรามันต้องมีดอก
ไม่กะเพรา
ไอ้เหี้ยมันยังไม่โตไงมันเลยยังไม่มีดอกไอ้สัตว์ อาจารย์คนไหนน่านับถือบ้าง
ผู้หญิงผู้หญิงที่สอน
ไปเมื่อกี้ไปเมื่อกี้นี่คือใบอะไรคะ
มันไม่ใช่กะเพรา
มันกะเพรา มันคือกลิ่น
มันไม่ใช่กะเพราต้นมันเป็นอย่างนี้เลยนะ
ดูเลยอาหารพรุ่งนี้เช้า
เฮ้ยดอกไม่ใช่
มันมันเหมือนแต่ว่ามันไม่ใช่กะเพราขนมันเยอะเกินไป
เฮ้ยมันจะเป็นพันธุ์ที่มีคน
พี่ปอน
เขาเรียกแล้ว
ฉันยังมี อะไรเหรอ
มึงเชื่อกูว่ามันไม่ใช่กะเพรา
ไปดูอ่ะมันไปดู
เห็นไหม
ไม่ใช่กะเพรา
บอกแล้วมันไม่ใช่ใบกะเพรา
นี่ไงเขาถ่ายแล้วเนี่ย เอาดิ
ไปเอา
ยังไม่ได้
แต่เยอะปีสุดท้าย ไม่น่าเลยพวกมึงอะ ไม่น่าอยู่ด้วยกันเลย ตั้งแต่ในไอจีแล้วอะ
เออ
มาเลยมันจะเลิกถ่ายไอ้เหี้ย
นะครับประมาณห้านาที เดี๋ยวประมาณห้านาทีนะครับใครจะเตรียมน้ำก็รีบรีบทำไว้นะ
เป็นไรชอบไหน เป็น
ขั้นตอนที่ห้าขั้นตอนสุดท้ายคือเป่า นะครับเป่าเราจะใช้ในกรณี ปัจจุบันเราจะใช้ในกรณีที่เป็นญาติเราครอบครัวเรา
ใครไหวไปก่อนเลย เพราะว่าไม่ไหว ไม่ไหวไม่มีใครไหวสภาพนี้ สภาพ
ลำดับนะครับรายการในวันนี้นะครับ
นั่นก็พูดไม่หยุดเลย
นะครับนะพวกเราพักผ่อนเสร็จแล้วนะครับครูก็จะ
นะครับเราทำเท่าที่จะทำได้ นะครับหัวข้อที่สองสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ยกเว้นตอนไหน แปรงฟัน กินข้าวกินน้ำ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ยืนเฝ้าเวรเป็นเวลาห้าทุ่มถึงตีหนึ่งกับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เป็นหน่วยเปิดปิดประตูค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆสิ
การเดิน เดี๋ยวฟังครูเขาด้วย ร้อยสองครบไหมครับ
สภาพ
ฝึกเลย เอาไว้เร็วไว้เร็ว เสร็จแล้วลุกขึ้นมานั่งหนึ่งสองเหมือนเดิมสู้หนักวาง เวลาใจลั่นใจ แก้ไขครับ
มึงสรุปพรุ่ง
สาขาอื่นไม่มีแดกไง แล้วทำไมสาขาแฟชั่นปิดอ่ะ
ไม่แกล้งด้วยกูจะป่วยแล้วเนี่ย ไม่ไม่คือบาร์บีคอนมันรู้ไงว่ากูต้องทำโปร
กูแดกกูกลับไปแดกย่างเนยกับแม่แฟนก็ได้วะ
เออกูกลับไปแดกย่างเนยกับแฟนแม่ก็ได้วะ
แฟนแม่
อร่อยอ่ะ
โอ้ยน้ำกูก็กลับมาร้อนอีกแล้ว
เปิดเดี๋ยวก็สว่างอยู่ดิ เดี๋ยวกดสวิตช์ให้
อ่ะกระดึบกระดึบชูตั้งหน่อยตั้งหน่อย อ่าตั้งนิดนึง เร็วๆที่มืออ่ะกระดึบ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 แล้วปิดเลยปิด เรียบร้อยแล้วอ่ะตบมือเพื่อนหน่อย
อุ้ย
เอามือมือสะบัดมาข้างๆหน่อยครูขยับมาครูขยับมานี่เอออ่ะ เออ
ตอนนี้ก็คือเดินกลับ แบบแดดร้อนๆ
เดินเดินหยุด มันสามกิโลด้วย สามโลไม่ใช่สามร้อยเมตร
เขาหยุดทำไม
เดิน
ก็คือฝน
ไปที่ตำบลจ่ายข้าวเลย
ไม่ต้องห่วงนะ อันนี้เดือนอะไรกรกฎา
ไม่ไหวแล้วนะ
ดูยิ้มสูง
แม้ว่าเธอจะชอบเขาแต่อย่าเพิ่งยอมให้เขา เอาไปหมดหัวใจ เชิญครับพี่ครับ
หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป มีคนร้องประสานเสียงกูหรือกูคิดไป เดี๋ยวเหมือนว่าเช้าอีกเหี้ยกูนึกว่าอีเจอยู่ข้างหลัง จริงอ่ะปีห้าคือหนักสุดเลย กูกับพอยังโอนโอยอยู่เลยก่อนช่วงโควิดอ่ะอีเหี้ยปีห้ากูตายแน่ๆเลย
ใช่ค่ะ กลับบ้านเยี่ยว
โหช่องแอร์แล้วล่ะ นี่ ช่องยูทูบ
เย้เราจบแล้วนะคะทุกคน เย้
ไปบ้านแล้ว
ไปแล้ว